สวยสี่ตัว กี่ตัววะสามตัว เอเอ อี มึงก็ยื้อให้กูเล่นจังเลย โอเคครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โลโซวันนี้อยู่กับ SlotXo สองสามสี่ อยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ เรามาล่อแม่มดกันดีกว่า โอเค ผม test ไปแล้วเมื่อกี้นะ test ไปแปดสิบสองบาทเติมไปห้าร้อยแปดเท่าไหร่วะลืมว่ะแป๊บนึง อ่าแปดสิบห้าผมเติมไปพันห้าแปดสิบห้าบาท เพื่อจะมาซื้อไอ้ตรงเนี้ยก่อนเพื่อแบบ test ก่อนว่าเกมกะโหลกว่า ก็ได้อยู่อะ คิวเต็มหน้า ปะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาล่อแล้วไป กูเป็นอะไรมากกับคิววะเนี่ยวันเนี้ย ไอ้ที่ผมซื้อ test ไปเว้ยมันก็คิวอุ้ยเอ เอลองแพงอะ สวย ยาวๆไปลูก อีกสิบ สวยสี่ช่องเมลี่ ถูกว่ะ ถูกนะ ผมว่ายังถูกอยู่ คิวเนี่ยถือว่าถูกจัดเลย อุ้ยโอ้โหคิดว่าเต็มกระดาน มาบ่อยๆก็ดี เออมาบ่อยๆกูชอบเท่าไหร่ก็ได้ ปล่อยมาบ่อยๆ ศิลปินปะ โอ้โหสี่ตัว เท่าไหร่วะ ว่าทำไมได้แค่สิบอ่ะ ว่า อันนี้ต้องสี่ตัวเลยนะ ยี่เกมขี้โกงกูปะเนี่ย ชิวๆอะท่านผู้ชม ชิวๆอะมาเท่าไหร่ก็ได้อะ ขอสามตัวพอ ชิวๆไปเลย สามสิบที เพิ่งได้มาห้าร้อยเอง สามตัวอีกแล้ว เป็ด A ไม่ได้นะ A นี่ก็แพงเหมือนกันนะ ไอ้ไห่เนี่ยออกยากไอ้หม้อเนี่ยไอ้หม้อต้มท่อมเนี่ย ออกยากจัดเลย โห เอ เอ นี่ลองแพงอ่ะผมลองมาแล้ว ผมทำคลิปไว้เคยทำคลิปไว้อยู่ คิว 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 สวย สี่ตัวก็เอา ห้าตัวหน่อยดิห้าตัวหน่อยดิ ผมว่ามันยังน้อยนะคิว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหนี่ของจริงมาแล้วของจริงมาแล้ว บู อุ้ยห้าร้อยเอง ห้าช่องห้าร้อย ก็ชิวๆอะฟิลิปปินส์สามสิบรอบอะ มาอีกดิ มาอีกกระเจ๊งอะ ผมบอกไปเลย สามตัวก็เอาโหไอเด็ก โอเคได้อยู่ อ่า กำไรเก้าร้อยกว่าบาท เป็นโรคอะไรไม่รู้พอ stream เกมก็ง่วงนอนเนี่ย แล้วงงจริงๆ ผมมาซื้อเท่าเดิมมาดีกว่า ปะ เดี๋ยวมันปรับ แต่ความคิดส่วนตัวผมนะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หม้อ สิบอีกแล้ว สิบที่มันคู่กับคิวจริง เฮ้ยสิบมามั้งดูเฮ้ย เออ ไอ้ห่าไม่เข้าสักช่องเลยเนาะ อุ้ย โอ้โหสามตัวยี่ห้า ได้ยี่ห้าบาท โคตรถูกอ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ซีด บู ห้าร้อย แรมอุ้ยอุ้ย เอาไปห้าร้อยไอ้หนุ่ม บู ไอ้ห้าร้อยได้ไหม โอ้เกมนี้แม่งสุดยอดจริง สามตัวยี่ห้า ขอบคุณ โอเคครับคุณ อ่ากำไรพันห้าแล้วเด้อ ต่อเลย เราจะไม่ขยับเบ็ดซื้อ จะซื้อแค่สี่ร้อยไปเรื่อยๆ ผมเคยตั้งสันนิษฐานอะคือ เราซื้อสมมุติเราซื้อสี่ร้อยใช่ไหมแล้วไปเปลี่ยนเงี้ย อย่างอย่างสี่ร้อยแตกอยู่ดีๆแบบแตกจัดๆเลยอะแล้วเราเผลอไปกดซื้ออนละห้าร้อยหกร้อย เกมเปลี่ยนเลยนะท่านผู้ชม โอเอไอ้เหี้ย ขอบคุณ มารวยแล้วเนี่ยตาเนี่ย เอเอเอ โอ้ เฮ้ยทำไมมึงมาทีละสองตัววะ เอเอสวยสี่ตัว บอกเลยว่าตัวแพง สองร้อยห้าห้าแค่สี่ตัวนะ เอ ห้าตัวหน่อยห้าตัวหน่อยห้าตัวหน่อยอีกตัวหนึ่ง โอ้ยเฮียฟิลิปปินส์อีก เอาไปก่อนขอสามตัวก่อน สบายแล้ววันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว สามตัวอีกแล้วสามตัวสี่สิบแปดบาทมั้ง โอ้ยยี่สิบห้าบาท กงกง อะไรอ่ะ เฮ้ยเกมมึงบั๊กปะเนี่ย สวยสี่ตัวสองห้า สองห้าสิบไม่ว่า เอเอเอ เอหน่อยลูก สิบหายไม่มาเลยเว้ย เอเอ เอ เอ สวยสี่ตัว กี่ตัววะสามตัว เลี่ยมสี่ตัว สองร้อยห้าสิบ คุ้มแล้วอะ ซื้อแค่สี่ร้อยอะ ถ้าใครเล่นตามผมอะแม่งโคตรดวงเลยนะจริง สมมุติเราพกมาห้าร้อยเงี้ยแล้วแม่งแตกเป็นพันเลยอะ เอเอ อี สองร้อยเจ็ดสิบ ขอห้าตัวหน่อยดู ห้าตัวห้าตัวห้าตัวโอ้ อ่ะสี่ตัวก็เอา โอ้โห ก็คือกำไรตอนนี้สองพันเจ็ดแล้วอะ จบนี้ผมเลิกละพอ คุ้มละคุ้มละ เอเอเอ อีกสองทีสองทีสองที พันหกแล้วพันหกแล้ว อย่าฟิลิปปินส์นะกูจะเลิกแล้วอ๋อ กูจะเลิกแล้วเดี๋ยวกูจะออกแล้ว มึงก็เยอะกูอ่ะ อย่านะเออ คือตอนนี้ ลอยตัวละ ใครเละลอยตัวแล้วอะเออ อีกสิบอีกสิบก็คือมันให้มาฟรีอะ ลอยตัวแล้วกำไรสองพันเจ็ด ทุนพันห้า อย่าอย่าดูตอนเลิกเกมมาได้เท่าไหร่ อย่านะไอ้สัตว์ กูไหว้ละ โอ้ยกูจะเลิกกูจะถอน มึงก็ยื้อให้กูเล่นจังเลย กูไหว้ละมึงมึงบั๊กใช่ไหม ชิบหายห้าสิบฟิลิปปินส์ สี่ตัวเอาวันนี้เอาสองร้อยห้าสิบ ขอห้าตัวหน่อยห้าตัว ผมว่ามันล็อกนะไม่มาห้าตัว ไอตัวรองแพงนี่คืออันไหนวะผมลืมแล้ววะ อย่านะมึงอย่าฟิลิปปินส์นะไปเลย ผมจะใช้ตังค์แล้ว เอ๊ะ เฮ้ยผมว่ามันจบแล้วล่ะ เอไม่มาละ เอเอเอ จบโอเค ซื้อไปสี่ร้อย อ่าได้มาพัน อ๋อเนี่ย ไม่ต้องนับหรอก เท่าไหร่วะผมนับก่อน โอ้ยนี่อะไรวะ อืมพันห้าใช่ไหม ลบสี่แปดสามเจ็ดจุดห้าศูนย์ กำไรผมสามพันสาม โอเค เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรและเล่นตามดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอยากให้ผมเล่นเกมไหน คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย แล้วก็กลุ่มนำเล่นอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดคลิปหน้าแล้วเจอกัน สวัสดีครับ